สีแดงครับ กินเบี้ย สีขาวใช้เบี้ยกินตอบกลับ สีแดงทิ่มเบี้ยขึ้นไป สีขาวขยับเรือ สีแดงทิ่มเบี้ยริม สีขาวถอยโคน สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ยในกินออกมาสร้างบ้านให้ขุน สีแดงทุ่มทุนสร้างใช้ม้ากินเบี้ย สีขาวกิน สีแดงหงายรุก สีขาวใช้โคนผูกเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินม้าเพิ่มอีกตัว สีขาวจึงขยับเรือ ฝั่งสีแดงซ้อนเรือ สีขาวเร่งเอาม้าเข้ามาช่วย สีแดงใช้เบี้ยหงายกิน สีขาวใช้ม้ากินม้า ฝั่งสีแดง ใช้ เรือกินเรือ สีขาวถอยม้ากลับ ฝั่งสีแดงเดินเม็ด สีขาวขยับเม็ดขึ้นมา ฝั่งสีแดงใช้เรือตีรุก สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงเดินเม็ดเข้าไป สีขาวถอยม้าจับสองเรือ ฝั่งสีแดง ตีรุก สีขาว ต้องเดินขุน ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวจึงกินเรือ สีแดงใช้เรือกินม้า สีแดงใช้เรือ กด สีขาว ไม่กินเดินม้า สีแดงกดโคนเข้าไป สีขาวขยับเรือ สีแดงครับ กินเบี้ย สีขาวเอาเรือกิน สีแดงใช้เรือแลก สีขาวเอาม้ากินเรือ สีขาวใช้โคนลุก สีแดงถอยหลบ สีขาวลุก สีแดงเดินขุน สีขาวถอยโคนไปกัน ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีขาวใช้ม้าตีลุก สีแดงขยับหลบ สีขาวใช้โคนลุก สีแดงเดินข้างโคน สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงเอาเบี้ยไล่เม็ด เม็ดขาวถอยกลับ ฝั่งสีแดงดันโคน สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดงเดินเม็ด สีขาวถอยเม็ด ฝั่งสีแดงลุก สีขาวขยับขุน สีแดงเดินเบี้ย สีขาวเดินเม็ด สีแดงหงายลุก สีขาวขยับหลบ สีแดงตามไปลุก สีขาวกิน สีแดงถอยโคน และสีขาวปิดเกม ลุกจน